สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ป4ทีเด็ดในรับทรัพย์กับ KICKOFF ก่อนเกมประจำวันพุธที่ 2 เมษายน 2568 วันนี้จัดทีเด็ดมาให้อีก 4 คู่ 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับเลสเตอร์ซิตี้ บอร์นมัธพบกับอิปสวิช ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตัน และแอตเลติโกมาดริดพบกับบาร์เซโลนาครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับแมนซิตี้พบกับเลสเตอร์ซิตี้ สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ เคยเจอกันมา 10 ครั้งแมนซิตี้ชนะไปถึง 8 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ มาดูสถิติ 5 นัดหลังล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ แมนซิตี้ดูดีกว่าครับ ล่าสุดบุกไปเยือนชนะบอร์นมัธ 2-1 เสมอกับไบรตัน 2-2 แพ้กับฟอเรสต์ 1-0 เปิดบ้านเอาชนะพลีมัธ 3-1 และไปเยือนชนะสเปอร์ 1-0 ครับ ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 5 นัดหลังสุดแพ้ไปทั้งหมดเลยครับ มีเปิดบ้านแพ้กับแมนยู 3-0 ไปเยือนแพ้กับเชลซี 1-0 ไปเยือนเวสต์แฮมแพ้ 2-0 เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 และเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล 2-0 ครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมครับแมนซิตี้อยู่ในอันดับที่ 5 แข่ง 29 นัด ชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 9 ได้ 55 เสีย 40 มีอยู่ 48 แต้มครับ ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่ 19 แข่ง 29 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 10 ได้ 25 เสีย 65 มีอยู่ 17 แต้มครับ แมนซิตี้วันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเลสเตอร์ซิตี้ โดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้จะลงเล่นในบ้านด้วยระบบ 4-2-3-1 ฤดูกาลนี้แมนซิตี้น่าจะไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจากฟอร์มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอในหลาย ๆ นัดที่ผ่านมา ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 แมนซิตี้กำลังตั้งเป้าหมายกลับเข้าสู่โซนแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า หากพวกเขาเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ก็จะทำให้ขึ้นมาติดท็อป 4 ได้อีกครั้งครับ ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับ เพราะชนะเพียง 4 นัดจาก 29 นัดในพรีเมียร์ลีก และตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้น ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะต้องต่อสู้เต็มที่ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเพื่อหลีกเลี่ยงการตกชั้นครับ การแข่งขันกับแมนซิตี้น่าจะเป็นงานยากสำหรับทีมจิ้งจอกสยามครับ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ใน 5 นัดล่าสุดที่เจอกันเลยครับ เกมนี้ครับแมนซิตี้น่าจะใช้ข้อได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และการที่เลสเตอร์ยังไม่สามารถมีผลงานที่ดีในช่วงหลังๆนี้ รวมถึงความกดดันจากการต้องหนีการตกชั้นด้วย ผมมองว่าเจ้าบ้านจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ครับ ผมให้แมนซิตี้ชนะ 2-0 ครับ คู่ต่อมาครับบอร์นมัธพบกับอิปสวิช สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับเคยเจอกันมา 5 ครั้ง บอร์นมัธชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไป 4 ครั้งครับ มาดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ 2-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ดในบ้าน 2-1 ออกไปเยือนเสมอกับสเปอร์ 2-2 เสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันในบ้าน 1-1 และไปแพ้ในบ้านไบรตัน 2-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของอิปสวิชครับแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 4-2 ในบ้านครับ ออกไปเยือนแพ้กับคริสตัลพาเลซ 1-0 ไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้าน 1-1 ออกไปเยือนแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-2 และเปิดบ้านแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-1 ครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมกันครับบอร์นมัธอยู่ในอันดับที่ 10 แข่ง 29 นัด ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 9 ได้ 48 เสีย 36 มีอยู่ 44 แต้มครับ ส่วนทางฝั่งของอิปสวิชอยู่ในอันดับที่ 18 แข่ง 29 นัดชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 18 ได้ 28 เสีย 62 มีอยู่ 17 แต้มครับ บอร์นมัธเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอิปสวิชโดยเจ้าบ้านบอร์นมัธจะมาในระบบ 4-2-3-1 บอร์นมัธมีโอกาสที่จะกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหลังจากที่ยังไม่ชนะใครมาใน 4 เกมล่าสุดครับ มีแพ้ไปถึง 3 นัดและเสมอ 1 นัด โดยเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 2-1 นี่ถือเป็นการแพ้ในบ้านติดต่อกันเป็นนัดที่ 3 ถึงแม้จะมีฟอร์มที่ไม่ดีในบ้าน แต่เมื่อมองจากการเจอกันกับทีมที่อยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่ 7 ของตาราง บอร์นมัธก็ยังคงสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 3 นัดจาก 5 เกมครับในฝั่งของอิปสวิชวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 อิปสวิชเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาเล่นในทีมพรีเมียร์ลีกในปีนี้ครับกำลังเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากในการรักษาตำแหน่งลีกสูงสุด พวกเขาเพิ่งแพ้ในบ้าน 4-2 ให้กับ Nottingham Forest เป็นการแพ้ครั้งที่ 18 ของฤดูกาลและสถิติในการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีด้วย โดยแพ้ไปถึง 8 นัดจาก 14 นัดที่ผ่านมา สถานการณ์ของอิปสวิชในลีกค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ ดูแล้วเกมนี้คงยากที่จะต้านทานเจ้าถิ่นไหว ผมขอมองว่านัดนี้บอร์นมัธชนะ 2-0 ครับ คู่ต่อมาเป็นทางด้านลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันครับ คู่นี้ไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับ ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะไม่ต่ำกว่า 2 ลูกแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนี้ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ ล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปแพ้นิวคาสเซิล 2-1 แพ้กับเปแอสเชในบ้าน 1-0 ชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 ในบ้าน บุกไปชนะเปแอสเช 1-0 และชนะนิวคาสเซิลในบ้าน 2-0 ครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันมีเสมอในบ้าน 1-1 กับเวสต์แฮม ไปเยือนเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-1 ออกไปเยือนเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 เปิดบ้านเสมอกับแมนยู 2-2 และออกไปเยือนชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 ครับสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะครับ เจอกันมา 10 ครั้งลิเวอร์พูลชนะ 4 ครั้งเสมอ 4 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมกันครับลิเวอร์พูลตอนนี้นำหัวตารางอยู่ในอันดับที่ 1 แข่ง 29 นัดชนะ 21 เสมอ 7 แพ้ 1 ได้ 69 เสีย 27 มีอยู่ 70 แต้มครับ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับอยู่ในอันดับที่ 15 แข่ง 29 นัดชนะ 7 เสมอ 13 แพ้ 9 ได้ 32 เสีย 36 มีอยู่ 34 แต้มครับลิเวอร์พูลนี้เตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์ตันโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 ลิเวอร์พูลกำลังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 หลังจากที่พวกเขาทำสถิติไม่แพ้ใครมา 25 นัดติดต่อกันครับ โดยในเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 ในนัดที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการรักษาฟอร์มที่ดีในช่วงหลังนี้ครับ และนอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็ยังเก็บชัยชนะในบ้านได้ 4 นัดติด และทำได้ดีในบ้านด้วย โดยการทำประตูไม่ต่ำกว่า 2 ลูกใน 11 นัดล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งทำให้พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดี และพร้อมที่จะคว้าแชมป์จากถ้วยนี้ไปได้ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 เอเวอร์ตันแม้จะยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เดวิดมอยส์เข้ามาคุมทีม แต่พวกเขาก็เสมอ 4 นัดติดต่อกัน ซึ่งไม่สามารถช่วยให้พวกเขาขยับขึ้นจากครึ่งล่างของตารางได้ ในเกมล่าสุดเอเวอร์ตันเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 ที่บ้าน ซึ่งเป็นการเสมอในสกอร์เดียวกันใน 3 นัดติดต่อกันครับ ฟอร์มในปัจจุบันของเอเวอร์ตันดูเหมือนจะยังไม่ดีพอที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ครับการพบกันในดาร์บี้แมตช์ของทั้งคู่มักจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความดุดัน แต่ในวันนี้ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่มีคุณภาพที่ดีกว่า และถึงแม้ว่าจะเคยเสมอกับเอเวอร์ตันมา 2-2 ในเกมก่อนหน้านี้ แต่ลิเวอร์พูลน่าจะสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ไปได้ครับ ผมมองลิเวอร์พูลชนะ 2-0 ครับ และคู่สุดท้ายวันนี้มากันที่ศึกโคปาเดเลสเปนครับแอตเลติโกมาดริดพบกับบาร์เซโลนา สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับเคยเจอกันมา 10 ครั้งบาร์เซโลนาชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับแอตเลติโกมาดริดบุกไปเยือนเอสปันยอลเสมอ 1-1 เปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนา 4-2 เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด 1-0 ออกไปเยือนแพ้เกตาเฟ่ 2-1 และไปแพ้มาดริดในบ้าน 2-1 ครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกิโรนา 4-1 ชนะโอซาซูน่าในบ้าน 3-0 ออกไปเยือนชนะแอตมาดริด 4-2 เปิดบ้านชนะเบนฟิก้า 3-1 และบุกไปชนะเบนฟิก้าในบ้าน 1-0 ครับศึกโคปาเดเลสเปนวันนี้เกมในรอบรองชนะเลิศนัดที่2แอตเลติโกมาดริดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบาร์เซโลนาโดยเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดไม่แพ้ใครเลยใน 10 นัดก่อนหน้านี้แต่ก็ดูเหมือนว่าฟอร์มพวกเขาจะตกลงในช่วงหลังหลังจากที่ชนะได้แค่เกมเดียวใน 5 นัดล่าสุดโดยมีเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 3 นัดอย่างไรก็ตามครับแอตเลติโกมาดริดจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแม้ว่าผลงานโดยรวมของบาร์เซโลนาจะยอดเยี่ยมในทุกรายการแต่ในเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับพวกเขาหลังจากที่เกมแรกในรอบรองชนะเลิศจบลงด้วยผลเสมอสุดช็อกครับ4-4 แต่คืนนี้คาดว่าบาร์ซ่าจะทำได้ดีครับเนื่องจากแอตเลติโกมาดริดกำลังตกอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีและอาจจะต้องเจอกับความยากลำบากในการรับมือแผงหน้าอย่างเปดี้เดยองลามินยามาลกาบี้ลาฟินยาและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับในเกมนี้ผมมองว่าชัยชนะจะตกเป็นของบาร์ซ่าไปได้ครับผมมองว่าบาร์ซ่าชนะ 2-1 ครับ สรุปสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้นะครับคู่แรกแมนซิตี้พบกับเลสเตอร์ซิตี้ผมให้แมนซิตี้ชนะ 2-0 ครับ คู่ที่2บอร์นมัธพบกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้ผมให้บอร์นมัธชนะ 2-0 เช่นกันครับ คู่ที่3ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันผมมองที่ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 ครับและคู่สุดท้ายแอตเลติโกมาดริดพบกับบาร์เซโลนาผมให้ไปที่บาร์เซโลนาชนะ 2-1 ครับ สำหรับสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ